ฝ่ายครับ โอ้โหจะไปต่อไปได้หรือไม่ครับ
อันนี้มันคิดยากมากเลยผมขอตอบแล้วกันนะ
โอ้โหไม่มีเหตุไม่มีผลนะฮะฟังข้อมูลไปมาข้างล่างนี้จับประเด็นก็ยังไม่รู้ไปทางไหนแต่ข้างบนบอกว่าน่าจะไปเป็นปลาร้า แล้วเราจะดูว่าคุณบอยจะเดินทางข้อกอไก่หรือขอไข่เพื่อ ไปสู่ข้อที่ 9 ได้หรือไม่นะครับนี่คือข้อที่ 8 จาก 10 ข้อนะฮะโตโยต้านิววีออสเป็นคู่แรกได้หรือไม่ตกลงทำแม่งแปลว่า ตอบครับ
นิทานครับ
เฮ้ย มันจะต้องมีงานแย้งเนี่ยแหละ
กอไก่ ไม่ตรงกับข้างบน
ไม่ตรงอ่ะ
ไม่ตรงไม่ตรงก็ต้องคุยกับเขาหน่อยสิ
ด้วย ถ้าผิดก็ขอโทษด้วย
ข้อผิดก็ต้องขอโทษ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่พี่มีความรู้สึกว่ามันฟังทำแม่งมันแบบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันมีความรู้สึกว่าแบบนิทานนะ
ตอบมาแล้วเรียบร้อย แล้วเราจะเสียงดังทำไมเนี่ย คำตอบนะครับ คำตอบนะครับ เมื่อนิ้วชี้ขึ้นฟ้าตั้งฉากกับแผ่นดิน
เอาแยะ
ตบสายตาขึ้นมา แล้วเปิดหูมาเพราะท่านจะได้ยินคำเฉลยขณะนี้คำตอบนะครับ
ผิด แน่เลยอ่ะ
ผิดนะครับ โอ้ยเสียดายมากๆคุณตุ้ย
เฮ้ย
พี่ทำดีที่สุดแล้ว พี่ทำดีที่สุดแล้ว
โอ้โห มันยาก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 
ไม่พี่บอยไม่พี่บอยแบบบางคำถามอะถ้าเราคิดเยอะไปมันก็เยอะไปอันเนี้ยผมก็คิดน้อยไว้ก่อนพี่บอยก็จะคิดเยอะไว้ก่อนใช่ไหมล่ะ
นะ
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวเราออกไปซื้อรถกันเองไป
เน่ ลงมาลงมาลงมาโอ้โห เราเคยรู้หรือว่าทำแม่งมันแปลว่าปลาร้า
นั่นน่ะสิครับ
ปลาร้าก็คือทำแม่งแต่พอฟังวันที่ทำโอกาสเป็นสูงมากเลย
อ่าฮะ
ว่าฟังแล้วแบบเหมือนกับฟังแล้วไม่ได้เต็มที่เอามา เชิญปรึกษาหารือกันก่อนว่ายังไงเอา
ครับผมว่ามันทำแพ่งตั้งแต่ข้อนี้แหละครับ
อ๋อ ข้อนี้มันทำแม่งทำแม่ง เอ๊ะมันจะมีอะไรเกิดเหตุสักอย่างหรือเปล่ามันทำแม่งทำแม่งนะ
นั่นน่ะสิมันทำแม่งทำแม่ง
แต่มันต้องมาปลาร้าเลยเพราะอะไรอ่ะ
ไม่ตอนแรกที่พี่บอยเขาบอกว่าอะไรนะ
ก็พูดไปแล้วใช่ไหมว่ากินทะ
ได้กลิ่นทำแม่งใช่ป่ะแล้วพอเสร็จเรียบร้อยพี่บอยก็มานิทานก็เลยมันก็ฟังทำแม่งทำแม่งได้อย่างเงี้ยผมก็เลยบอกว่ามันดูทำแม่งทำแม่งก็ได้มันไม่ต้องฟังไม่ต้องก็ได้มันอาจจะอะไรก็ทำแม่งได้หมดอะไรอย่างเงี้ยผมพูดอย่างงี้ไง
อ๋อความหมายอย่างนั้น เราไม่ได้จับประเด็นนี้
นั่นน่ะสิ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปซื้อปลาร้ากินกัน
อธิบายความอย่างนี้ครับ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชระบุว่าคำว่าทะแม่ง ในภาษามอญแปลว่าปลาร้าปลาร้านั้นจะมีกลิ่นเหม็นเวลาคนไหนได้กลิ่นอะไรไม่ดีไม่ดีก็บอกกลิ่นแปลกๆหรือว่าได้กลิ่นทำแม่งทำแม่งก่อนที่คำนี้จะขยายไปหมายถึงอะไรที่ดูแปลกๆก็เริ่มไปเรื่อยเริ่มไปเรื่อยมันก็จะแตกไปเรื่องราวของคำต่างๆที่เราพูดออกไปเรื่อยๆ โอ้โห บางทีมันก็ พูดไม่ออกบอกไม่ถูกมันก็เกิดเหตุขึ้นมาอีกหนึ่งคู่แล้ว
เดี๋ยวไว้มาใหม่มาใหม่
อาจารย์ผมขอล้อสักข้างได้ไหมฮะ
เอาไปคุยกับเขาหน่อยกันนะขอบคุณทั้งคู่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ นะเกิดเหตุจนได้7 ข้อ 8 ข้อมาจะได้ดีเลยนะมันก็มันนะ
โอ้ยมันมากเลยครับตื่นเต้นมากเลยครับ
มันนะมัน รออยู่นะครับว่าคู่ต่อไปไม่ว่าจะเป็น10 ข้อเรื่องราวจะปลดจะเลือกเป็นอะไรแล้วก็จะได้ไปก็ตามต่อพรุ่งนี้
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสอีกทีเดี๋ยวจะให้ตุ้ยอยู่ข้างล่าง
ไม่ ผมอยู่ข้างบนดีแล้วฮะ
เห็นแล้วบอกว่ายังไงก็ไม่เอาดีกว่านะ
ผมไม่เอาผมผิดข้อแรกจริงๆอะวันเนี้ย
ขอบคุณทั้งคู่ด้วยนะแล้วก็ตามต่อนะครับพรุ่งนี้เลยนะครับ 6 โมงเย็นนะครับยกสยามครับสวัสดีครับ